พู้น เพิ่นเอาเฟืองมาให้งัว พ่อตน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวเหนียว นี่ พู้นครับ เอา ผู้ใดอยากได้เฟืองมาเอาเด้อ นี่เด้อ เจ้าของนาเพิ่นบ่หวง เพิ่นบ่มีงัวนะพี่น้อง เอา นาโซนหนองขี้กากครับผมนี่ ตอนนั้นก็นาพ่อใหญ่โจ นาพ่อชมพู่ครับผม ตัวนี้นายายเดือน เฟืองข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง นี่อ่อนนี่ซ้ำ เอา พออยากได้มาเอาเด้อครับเด้อ นี่ พู้น บ่แม่นน้อยๆ น้องพู้น พู้นเอาโลด ข้าวเหนียวพี่น้อง หม่องร่มก็มี เป็นรถอุ้มคูโบต้า ซุมื้อนี้ก็สะดวกสบายพี่น้อง เกษตรกรบ้านเฮากัน บ่ได้ลำบากปานใดครับผม ถึงเวลาก็พอข้าวสุกก็เอารถมาดูดเลยพี่น้อง ดูดเสร็จแล้วเพิ่นก็เอาไปตากครับผม อันนี้ เอาเม็ดไปตาก ประมาณสองแดด แล้วก็เก็บเข้าเล้า บางคนก็เอาไปขาย ขายแต่สดก็ได้ครับผม พู้นครับผม ทางพู้นก็ นั่นโนนภูทรายครับผม ทางโน้น นั่นพี่น้องเห็นอยู่นั่นต้นไม้นั่น โนนภูทราย ทางนี้ก็ไปโนนขี้กากครับผมนะ โนนขี้กาก พู้น อันนี้คลองบ้านห้วยใหม่ อากาศดีแฮงพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง บ่มีฝนครับผม เหมาะสำหรับการเกี่ยวข้าว แล้วก็ตากข้าว มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าว เปลี่ยนบรรยากาศ พี่น้องเบิ่งเกี่ยวข้าว แรงมาก เกี่ยวเสร็จแล้ว เอาเข้า
ผู้หลายแท้
นี่ครับ
เม็ดงามกับน้าเราเม็ดใหญ่ตรง
งามดีเนาะ หลังจากนี้เพิ่นก็จะเอาเม็ดไปตากครับผมนะ เอาไปตากประมาณสองแดด แล้วก็เก็บขึ้นเล้าครับผม นี่มาแล้วครับผม ได้หลายเติบอยู่ ปุ้น มื้อนี้แดดจ้าเลย เหมาะกับการตากข้าว นี่ข้าวยายเลียน เป็นข้าวเหนียวครับผมนี่ หลังจากที่มันเกี่ยวขึ้นมาแล้วเพิ่นก็มาตาก